สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหยกภาคินในรายการ Vintage Hit Song ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ
ช่วงแรกของเราในวันนี้นะคะ มาพบกับช่วงพักรบพบพัฒนากันก่อนนะคะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาที่ที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยนะคะ พร้อมกับรถยนต์บรรทุกขนาดเล็ก เข้าสำรวจปริมาณน้ำในลุ่มน้ำตราปี ซึ่งมีแนวโน้มทรงตัวและลดลงเล็กน้อยนะคะ อยู่ในเกณฑ์ปกติ เนื่องจากว่ายังมีปริมาณฝนในพื้นที่ร้อยละหกสิบ และพบปะพูดคุยกับผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยนะคะ ให้เฝ้าระวังพร้อมทั้งนะคะ มอบน้ำดื่มนะคะ ณ บ้านบางหยด หมู่ที่แปด ตำบลอีปัน อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ